ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปรุงยาหายใจใต้น้ำกันนะครับ ก็ส่วนผสมก็จะมี Nether wart ปลาปักเป้า แล้วก็ redstone ก็ไปดูวิธีปรุงกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ใส่ Nether wart ลงไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตามด้วยปลาปักเป้านะครับ นี่นะครับก็จะได้มาแล้วนะครับ ยาหายใจใต้น้ำสามนาทีนะครับ ก็อยากให้มันมีเวลานานขึ้นนะครับ ก็ใส่เลสโตนลงไปนะครับ นี่ก็จะได้มาแล้วนะครับ ยาหายใจใต้น้ำนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สวัสดีครับ